มาสัมภาษณ์
ทำ YouTube วันนี้นะครับ ที่มีช่องหนึ่งเอาไปลงในช่องนะวันนี้เรามาเจ
ย่าหนิงนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนี้
อย่าหนิง
อืม
เอา
อ่า
เราจะถามนะว่าเป็นยังไงบ้าง
ถาม
เอาถามเลยนาย
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เออก็นั่นแหละ
อ่ะก็คนจะสัมภาษณ์ก็ไม่ยอมมาสัมภาษณ์
มีช่องหนึ่งเขาเอาไปลง
เออ
เออ
ว่าย่าหนิง ลาแล้วกกอก
อืม
ถอยแล้วไม่มาทำ
อืม
YouTube บ้านลุงพลแล้ว
อืม
ช่องนั้นเป็นพวกเราหรือเปล่า
อืม
มาบอกว่า
ไม่ใช่
ช่อง
ถอยคือถอยไปกรีดยาง
คนละฝั่งกันกับเรา
ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
ไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไป
อืม
อันนี้ถอยไปกรีดยาง
อืม
เวลาไปกรีดยางก็ถอยเวลามาก็มา
อืม
เหมือนเดิม
ไม่ได้หมายความว่าเลิกทำ
เออไม่ได้เลิกแต่
YouTube เนาะ อืม
ถอยไปกรีดยาง
ครับผม
อืม
อืมเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
เราก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
แล้วก็อีกเดือนหน้าเราก็เริ่มเปิดหน้ายาง
ครับ
เออแล้วก็ถอยไปกรีดยางพอกรีดยางแล้วก็บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเผื่อจะเสร็จเนาะ
อืม อืม
เสร็จแล้วเราก็มาถ้าเสร็จแล้วเราเหนื่อยเราก็นอนเราก็ไม่ได้มาก็เป็นลักษณะนั้นก็เลย
อืม
ครับผม
บอกว่าถอยไปกรีดยางไม่ได้ถอยอะไรนะ
อืม
<laughs> เออ
ที่มา
แต่ฮะ
ที่ไปของคำว่าถอย
เออที่มาที่ไปคำว่าถอยถอยแท้ถอยจริงแต่ถอยไปกรีดยาง
อืม อืม
ถอย
ถอย
ถอยไปกรีดยาง
ไปกรีดยาง
เออถอยไปกรีดยางแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
แต่
อืม
ลาแล้วกกอกมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าแกก็อยู่กกตูมนี่
เออ ลาแล้วทุกวันก็ไปทุกวันกลับมาทุกวัน
อืม อืม
ครับ
ลาแล้วตอนเย็น
เลยว่าแกก็
อืม
ตอนเช้าก็มา
บ้านแกก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง
เออ
เช้าไปเย็นกลับ
อืมเช้าไปเย็นกลับ
เช้ามาเย็นกลับ
แต่ก็เลยเออที่แรกก็บอกว่าเออละไปเดี๋ยวช่วงนี้ก่อนช่วงนี้ก็จะต้องไปถอยก่อน เพราะว่า YouTube เราก็ทำมันก็
อืม
ไม่ก้าวหน้าเนาะทำก็ได้ยอดน้อยน้อยย่าไม่
อืม
ยอดวิวน้อย
ได้
อืมยอดวิวน้อย
ไม่มีค่าน้ำมันรถไม่มีค่าเน็ต ก็เลยบอกว่าลาไปกรีดยางก่อน
อืม
ครับผม
เพื่อจะได้เอาเงินจำ
กรีดยางหาเงินก่อน
อืม
ที่จะมาก็คือจะมากรีดยางเสร็จแล้วก็ถ้าเป็นตอน เรากรีดยางเสร็จเราก็หยอดน้ำกรดเนาะเผื่อเราจะได้มามันก็บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามก็ออกมาถ่ายทีละคลิปสองคลิปก็จะได้ไปเผื่อ FC ถามว่าเอ๊ะไปไหนหายแล้วลาแล้วหรือไม่กลับหรือก็จะบอกว่าลาแล้วแต่ว่ามาอยู่ไม่ได้ลาจริงลาไปกรีดยางเฉยๆ
อืม อืม
อื
อืม
ม
เออเพราะว่าถ้าเราไม่กรีดยางอาชีพหลักเราแถวนี้ไม่รอดเพราะว่ามาทำ
อืม
YouTube ก็ วันละอันนี้ก็มันเหมือนว่านั่นแหละค่าเน็ตก็ไม่พอ
มันได้น้อย ได้น้อย
อืม
เออไม่พอค่าเน็ตไม่พอค่าน้ำมัน
ครับ
ขอไปกรีดยางก่อนแล้วก็กรีดยางแล้วเราก็ เออไม่เลิกแต่ว่าถอยถอยแต่ไม่เลิก
ครับ
อืม
อืม
ถอยแต่ไม่เลิก
ถอยแต่ไม่เลิก
อยากถ่ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียว
เออขี่มอไซค์มาถ่ายแป๊บเดียวหรือว่าไล่รอบหนึ่งสองรอบก็กลับไป
อืม
ร้านขายของก็อยู่ตรงนี้
ก็ ร้านขายของก็อยู่ตรงนี้ร้านขายของก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิม
อืม
มีของก็มาขายเพราะเห็ดออกก็คงจะมาขายเห็ดเหมือนเดิม
ครับ
อืม
ถ้าช่วงนี้ผักหวานหมดก็หยุดก่อน หน้ากรีดยางก็ไปกรีดยาง ถ้าเราจะ เพราะว่าอาชีพของเรามันกรีดยางอยู่แล้วเนาะมันชำนาญในการกรีดยางไม่ได้ชำนาญในการทำ
ครับ
YouTube เนาะมันก็เลยต้อง
ต้องเอาอาชีพหลักเป็นหลักไว้ก่อนเนาะ
เอาอาชีพหลักไว้ก่อน
YouTube ก็เป็นอาชีพเสริมไป
อาชีพเสริมไป YouTube เนี่ยทำเผื่ออะไรทำเผื่ออนาคตของหลานเผื่อให้หลานสานต่อ
ครับ อืม
เราน่ะรู้แล้วว่าเราน่ะ แค่นี้แหละ
อืม
ก็ทำไปพอหลานโตขึ้นมาเราก็อนาคตคือให้หลานสานต่อไป
อืม
ครับ
นาจาก็13แล้ว14 15 16ก็ทำได้แล้ว
อืม เพราะว่าถ้าเด็กทำเด็กเขาจะคล่องกว่าเราเนาะ
ใช่เขาตัดต่อเขาทำเป็น
ย่าหนิงทำมาทำ YouTube บ้านลุงพลนานนานนานหรือยังฮะ
เอ้าก็2 ปีแล้วมั้งเนาะ
โอ้
เกือบจะ2 ปี
ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะ
เกือบ2 ปีละ
เกือบจะ2 ปีที่แรกเราไม่ได้ทำนะมาขายเสื้อผ้าขายของเนาะไม่ได้ทำพอตกมาปีที่ก็ปีกว่าตกมาปีที่2เนาะตอนที่ซีทีมาก็ยังไม่ได้ทำ
อืมยังไม่ทำ
ยังไม่ทำพี่มนามาทำหรือยังยังมั้ง
อืม ครับยังครับตอนนั้นก็ยังเป็นพ่อค้าอยู่
ยัง พี่มนามาก็ยังไม่ได้ทำ
อืม
ไอ้นายมาก็ยังไม่ได้ทำ
ครับ
เพิ่งมาทำ
เออ
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆตอนที่ทำน่ะทิ้งเลยนะสวนยางไม่ได้ไปกรีดเท่าไหร่นะ
อืม
อืม
แบ่งกรีดแค่ครึ่งเดียว แล้วทีนี้มาคิดดูโอ้มันก็ต้องทิ้งไม่ได้ถอยไปกรีดยางก่อนแล้วก็ถอยกลับมาถอยไปถอยมาเพราะมันอยู่ใกล้กกอกกับกกตูมแม่น
อืม
อืม
บอ
ครับ
อืม
<laughs> ไปมาเมื่อเช้ากลับเมื่อเย็น ก็ทำเป็นแบบนี้แหละ แต่ก็คงต้องเน้นการกรีดยางมากกว่า
ช่วงนี้กรีดยางไปก่อนนะครับแต่
อืม
อีกประมาณ
ว่าก็
เดือนฝนตกมานี่ก็อย่าบอกนะว่ายายหนิงหายไปไหนกรีดยางนะคะ
ครับ
ฝนตกอี
อืม
อืม
ก1 เดือนอีก1 เดือน
จะว่าลาเร็วกว่าๆนะเนาะกรีดยาง
อีกหน่อยก็ไปเก็บผักหวานมาขาย
อ่า
จ้ะเก็บผักหวานมาขาย
อืม
ก็ตามนั้น ค่ะ
สรุปบอกคนที่เขาออกข่าวเลยว่าย่าหนิงถอยแล้ว ย่าหนิงจะบอกเขาว่าไงฮะ
ก็ถอยแต่ถอยไปกรีดยางแต่ไม่ได้เลิก
ฮะ
อืม
ยังติดตามลุงพลอยู่
มาอยู่เหมือนเดิม
อืม
อย่าบอกว่าลากกอกลากกอกก็ มันไม่ได้ลาหรอกเพราะกกอกกับกกตูมมันติดกัน
อืมมันคงจะลาไปไหนไม่ได้
มันจะลาไปไหนไม่ได้ยังไงมันก็มาอยู่แล้ว เป็นยังไงยังไงก็มาเพราะว่าถ้าถอยคือถอยไปกรีดยางแบบจะไม่ได้เน้นแบบเหมือนเดิมนะเ
อืม
ครับ
หมือนเดิมเราตื่นเช้ามาแล้วก็เอาเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ทั้งค่ำทั้งมืดแต่ก่อนยายหนิงทำเนาะต่อก็เห็นเนาะ
อืม
กับ3 ทุ่มนั่งไลฟ์อยู่ที่โดมแม่โสระพีเนาะ3 ทุ่ม 4ทุ่มโอ้ยไลฟ์เอาเป็นเอาตายเลยทำจนคิดว่าตัวเองจะนี่แต่ก็ผลสุดท้ายมาคือป.4
อืม ไหลเอาเป็นเอาตายเลยเนาะช่วงนั้น
ก็อยู่แค่ป.4 จบแค่นี้ก็เลยว่าเอางั้นเราก็คิดถึงอาชีพเก่าเราเนาะอาชีพเก่าคืออาชีพกรีดยางอ้าว
อืม อืม
ถอยไปกรีดยางก่อนอ้าวก็ทำได้สำเร็จแค่นี้แล้วคนติดตามก็
ครับ
20,000 เกือบจะ 26,000 แล้ว
อืม
ครับ
อีกไม่นานก็ 26,000 ก็ทำไปเรื่อยๆ
คือปกติเราก็กรีดยางอยู่แล้ว
ใช่ปกติก็กรีดยางอยู่แล้ว
อืม หน้ากรีดยางแล้วก็กรีดยางหน้าขุดมันแล้วก็ไปขุดมันอยู่แล้ว
ขุดมันอยู่แล้ว
ขุดมันเสร็จแล้วก็มาทำ YouTube เหมือนเดิม
ใช่
กรีดยางเสร็จแล้วก็มาทำ
YouTube เหมือนเดิม
YouTube เหมือนเดิม
แต่เรา
ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะครับ
ไม่ได้ไปไหน
ก็ทำควบคู่กันไปเพราะว่าเราคนในพื้นที่อยู่แล้ว
ทำ จ้ะ
นะฮะ
เพราะว่าเราจะกลับกอกเราก็ไปตอนเย็นเราก็กลับอยู่แล้ว บางทีก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็ตอนเช้าเราก็มาอยู่แล้ว
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
เอ้าแล้วเขาทราบข่าวได้ไงว่าที่ข่าวเขาออกไป
โอ้เราบ่นบอกว่าโอ้ยสงสัยจะได้ไปกรีดยางก่อนแล้วนั่งบ่นอยู่ที่ร้าน
อ๋อ บ่น
โอ้
เออนั่งบ่นอยู่ที่ร้านคนเดียว
ก็เลยเอามาจับเป็นประเด็นเลย
เออ ก็เลยเอามาประจับประเด็นว่าถอยแล้วลาแล้วกกอกอ๋อ
ครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ลาก็ถอยแบบว่าถอยไปกรีดยางก่อน ต้องไปกรีดยางไม่ได้ไม่กรีดยาง
แสดงว่าช่องนี้เขาก็ติดตามพวกเราอยู่เนาะ
อืม
จะติดตามเราทุกช่องแหละ
โอ้เพราะว่า
เพื่อเอาไปทำข่าวนะ
จ้าเอาไปทำข่าวว่าจะลากกอกไม่ได้ลา
อ๋อที่ทำข่าวนี่ไม่ใช่ YouTube เรา YouTube ฝั่งเราใช่ไหม
ใช่ แล้วย่าหนิงบอกว่าย่าหนิงจะถอยไปกรีดยางแต่เขาเข้าใจว่าคำว่าถอยคำว่าถอยคือลากกอกไปเลยมั้งโอ้จะลาได้ยังไงกกอกกับกกตูมมันก็ติดกันจะไปลาไปทำไมเนาะ
บ้านเดียวกัน อืม
ก็เมื่อไหร่ก็ออกมาตอนไหนก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
จ้ะ
เออก็ออกมาถ่ายตอนไหนก็ได้ จะกลับไปตอนไหนไปกินข้าวเที่ยงที่บ้านออกมาก็ได้ใช่ไหม
อืม
ก็มันจะไม่ได้ยากเลยเพราะมันอยู่ใกล้กัน แต่เราบอกว่า โอ๊ยเหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยว ถอยไปกรีดยางก่อนช่วงฝนตกแล้ว
อืม
ฝนตกแล้วใส่ปุ๋ยแล้วก็เดี๋ยวถอย ถอยก่อนกูถอยก่อน YouTube ไปกรีดยางก่อน
จ้ะ
ไม่ใช่วันลา ถอยไปกรีดยางแล้วก็กลับมาอีกเอ
สรุปก็ยังทำเหมือนเดิมเนาะอ่ะ
อืม
นี่ก็จาก
นะ
นะ
โอ้ย
ย่าหนิงเนี่ยคือให้การแล้วนะคือไม่ใช่การคือยืนยันแล้วว่า
ยืนยันแล้ว
ไม่ถอย
ยืนยันนอนยันแล้ว
นั่งยัน
แต่ว่าแค่
ยันนั่งยันกินน้ำยันด้วย
ทำสวนทำสวนยางไร่มันไปควบคู่กันไปแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
นะทำสวนยางเสร็จก็กลับมาทำคอนเทนต์ทำ YouTube วันดีคือดีมีของขายก็เอามาขายที่ร้าน
อืม
นะร้านก็อยู่ตรงเนี้ย
โอเคครับ ขอบคุณย่าหนิงมากนะครับ
ขอบคุณย่าหนิงมากครับที่ออกมาให้ข่าวเนาะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel และย่าหนิงกกอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์